เป็นลิเวอร์พูลพบเจอกับทางด้านของซันเดอร์แลนด์ครับเวลาตี 3:15 นาที ผมจะไม่พูดถึง head to head คู่นี้แล้วกัน เพราะว่ามันย้อนไปลึกมากต้อง 8 ปีเลยนะครับ เอามาเทียบณปัจจุบันก็ไม่ได้ลิเวอร์พูลนะครับผลงานในระยะหลังเนี่ยดู drop มานะครับแต่รวมถึงการเล่นเกมในบ้านด้วย แต่นัดที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเรียกความมั่นใจได้พอสมควรเลย พวกเขาบุกไปชนะเวสต์แฮมมา 2-0 ได้ 20 เสีย 20 จาก 13 นัดในลีก ส่วนทางด้านของซันเดอร์แลนด์ครับผลงานเนี่ยถือว่าใช้ได้อยู่พอสมควรนะครับนัดที่แล้วเนี่ยเอาชนะบอร์นมัธไป 3-2 และเวลาเจอทีมใหญ่เนี่ยมักจะเล่นได้ดีเสมอเลย ได้ 17 นะครับเสีย 13 จาก 13 นัดในลีกสำหรับคู่นี้ครับเอาฟอร์มมาเทียบกันเนี่ยผมมองว่าเป็นซันเดอร์แลนด์ด้วยซ้ำนะครับที่อาจจะดูดีสักกว่านะครับแต่ถ้าเรามองเรื่องความได้เปรียบศักยภาพของทีมนะครับก็ต้องยกให้ทางด้านของลิเวอร์พูลอยู่แล้ว แต่วันนี้กระแสถือว่าแปลกๆพอสมควร เป็นกระแสที่แรงแล้วก็มีการขยับขึ้นไปอีกนะครับ อันดับของตารางเนี่ยลิเวอร์พูลดู drop กว่านะครับไอ้เปิดมาเนี่ยผมก็ไม่ได้ว่าแต่เปิดแรงขนาดนี้ผมก็ไม่กล้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นครับสำหรับคู่นี้ให้เลือกมองซันเดอร์แลนด์ครับผมเชื่อว่าบุกไปวันนี้มีโอกาสแพ้ แต่จะเป็นการแพ้แบบไม่ขาดอย่างแน่นอน